กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เข้าสู่ Puppy Bandicoot Channel นะอยู่กับเกม Roded Stampede นะครับ เป็นเกมที่เรารับสวมบทเป็นคาวบอยและไปจับสัตว์ต่างๆมา อยู่ในสวนสัตว์เรือลอยฟ้านั่นเองนะครับ ได้เล่นไปหน่อยนึงแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเปิดรับรางวัลทุกวันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมนี้นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับ คล้ายๆ Hay Day นะฮะ ก็คือจับสัตว์ต่างๆนะฮะ อันนี้คือพาหนะในการขี่ของเรานะครับ ก็เป็นวัวเทียม 60 บาท หรือ 60 ดอลนะ หรือไม่ก็ตัว B 60 บาท เพิ่มเงิน มาติดลำโพง <laughs> นะฮะ อันนี้คือบางส่วนที่ผมจับพวกสัตว์มาแล้วนะ ก็จะมียีราฟ มีกระทิง มีช้าง แล้วก็แมมมอสนะฮะ อันนี้ก็จะอัปเกรดให้มัน อัพให้มันดูดีอะนะฮะ อันนี้เรามี 292 บาท เราสามารถเลือกสัตว์จากตรงนี้เพื่อไปขี่และจับสัตว์อื่นๆได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวหน้าเกมเมนูดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นการสุ่มว่าแล้วเชียว อ๋อ ให้ดูโฆษณา แล้วก็จะรับฟรี อ๋อ ไม่เอา ไม่เอา เริ่มจากกันนี้ครับ อันนี้ผมเชื่อมเป็นระบบเกมยัง เชื่อมยัง อ๋อ เนี่ย อันนี้คือตัวละครของเรานะฮะ อันนี้เป็นแค่แต่งนะฮะ ซึ่งมันก็จะปลดล็อกแต่ละเวลเนาะ อันนี้เปลี่ยนสีได้นะฮะ เลือกผิว <coughs> เปลี่ยนเป็นชายเป็นหญิง และที่สำคัญเราจะเปลี่ยนหมวกนะฮะ โอเค เนิร์ดๆหน่อย ต่อไป แผนที่ Jurassic Park 150 บาท Olympus Garden Great Wall กำแพงเมืองจีน นะครับ ก็ คือให้เราซื้อแล้วเราจะเล่นได้เล่นแบบนั้นไปนะฮะ อันนี้ก็ดูคลิปคร่าวๆ พวกสัตว์นะฮะ วัวทองคำ ไม่ใช่ ควางทองคำนะฮะ รีเวน เรเวน นะฮะ อีกาสีลุง ลักกี้แรม <laughs> สัตว์น่ารักดีนะ โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าแพ็กเกจนะฮะ แพ็กเกจก็คือเป็นสิงโตติดเขายูนิคอร์น คือสมัครเป็นรายสัปดาห์ Open for Business อ๋อ คนมาเยี่ยมชม ก็เก็บตังค์ อ๋อ เราสามารถปั๊มตังค์ตรงนี้ได้ เปิดสวนสัตว์ อันนี้ มีคนก็มาดูนะฮะเก็บค่าเข้าตั๋ว ก็จะเว้นไว้ระยะเวลานิดนึงนะแล้วเราก็สามารถเก็บได้โดยการกดตรงนี้นะฮะเอาไม่ใช่เว้ยกดตรงไหนวะ แผนที่นะฮะ นี่คือแผนที่หน้าตานะครับแล้วก็จะมี quest ประจำวันให้นะฮะจับสัตว์3ตัวอัปเกรด ที่ รังของควาย2ครั้งนะฮะก็จะได้ปลดรับรังรับเงินนะฮะ มีทั้งหมด4เกาะด้วยกันที่เราจะเล่นเดี๋ยวผมจัดการเรือเหาะสวนสัตว์ของผมก่อนนะ ไหนตัวควายนี่ เรียบร้อย อีกทีนิดโอเคดูดีขึ้นมาหน่อย โอเคอัปเกรดเรียบร้อยนะฮะ ขยาย กำลังมองหาสัตว์ อ๋อเราได้สูตรขยายพื้นที่มานะฮะ ก็คือมีสัตว์ปลดล็อกมาใหม่ นะครับ เอาละก็เดี๋ยวอันนี้หมุนได้ยัง ไม่ได้อีก โอเคผมไปเล่นดีกว่านะครับ พูดมาพร่ำเพรื่อแล้ว อะทู เราขี่เจ้าบัวลอยนะฮะเดี๋ยวจะมาจับสัตว์กันยี่เวลาเล่นก็กดค้างนะฮะ ถ้ากด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มีโฆษณามาก่อกวน เหลือเกินนะฮะรู้สึกหงุดหงิด ถ้าชนก็ตายนะฮะถ้าชนก็หินก็ตายอ๋อนกกระจอกเทศมา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอ้ยมีกล่องนะฮะ อันนี้มาลายผมจับไปแล้ว สัตว์ใหม่มาหนึ่งตัว มา กำลัง เสริมสร้างมิตรภาพนะฮะ ให้มันไม่พยศนั่นเองเอาละไป ได้แล้วนะฮะ Forest Buffalo ก็คือควายป่านั่นเองนะฮะถ่ายหน่อยอาเชว่ากูจับได้นะตาย3รอบ ดำเนินต่อ
มาทำอะไร
อันนี้สัตว์ใหม่นะเป็นนกกระจอกเทศวิ่งเร็วพอสมควร โอทริสนะฮะ อาเช อ่ะไป เร็วเร็วอ่ะ เหี้ย อันนี้อะไรวะสัตว์อะไรเนี่ย ที่จริงมันมีแบบแผนที่ไดโนเสาร์ด้วยนะ Water Buffalo ควายน้ำ <laughs> ใครตั้งชื่อให้มึงเนี่ยอ่ะทายหน่อยอาเช อีวาน high score 912 เมตร อืม ไป อืม มาลายมา ชักชักชักอืม โอ้ฮะโอ้ เออ เฮียโอ้ย มาไกลนะครับมาไกลด่านนี้ผมมาไกล <laughs> ด่านนี้ยากว่ะยากยากเออ เอาละไปสวนสัตว์ต่อ อันนี้ก็สัตว์ที่ผมจับมาได้นะฮะ ดูดีดูดี เงินหมดตัวใช่ไหมโอเค เราสามารถเลือกสัตว์ตรงนี้นะครับในมาขี่ได้นะ อันนี้เงินหมดเนาะจับได้นกกระจอกเทศแล้วก็ควายหลายๆสี เราสามารถดูรายละเอียดได้ไหม อันนี้ก็เป็น Russell Rare ก็คือได้ EXP มากเราจะได้เจอสัตว์หายากมากขึ้นได้รับ EXP มากขึ้นคือตัวเราเนาะ อ๋อโอ้โอเค <laughs> เวลาแบบเลือกตัวแล้วมันชอบโยกย้ายใส่สะโพกเนี่ยน่ารักเหลือเกินอธิบายซัน เออน่าเล่นนะน่าเล่นน่าเล่นเกมนี้น่าเล่นเกมนี้หนุกครับหนุก เราสามารถหาเงินจากคนที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์เรือบินของเราได้นะ เอาละผมจะขี่ตัวนี้ไปแล้วกัน แมมมอธตอนเด็กวู้ฮู้ หาสัตว์ใหม่ประมาณ แต่ช้างนี่ถ้าเกิดลูกศรมากๆเราจะโยนเราเด่นไปนะ ไอ้ห่าเอ้ยห่างเกิน ตะกี้ผมเจอม้าลายสีลุ้งนะ ถ้าเกิดเราแบบว่ากระโดดแล้วจับสัตว์มาแบบต่อด้วยเราจะได้ EXP นะฮะ หรือว่าขี่พวกควายตัวไหนเนาะเราก็จะได้ EXP เอาละ นี่ไงนกยุกปารีว้าวว้าวว้าวโคตรเร็วเลยเหลือเชื่อ ได้เซเลเบลี่นะฮะหูสวยด้วยได้แล้วหนึ่งตัวผมจะจับสัตว์แปลกอีกหนึ่งตัวนะฮะไม่รู้จะมีให้จับหรือเปล่านะ คือถ้ามันตกใจเนี่ยหรือว่ามันพยายามโอ้โหโคตรเร็วเลยเฮียโอ้โอ้โอ้โห โอ้โหเฮีย เร็วมากเร็วมากเร็วเร็วกว่านกกระจอกเทศนะเนี่ยไอ้นกยูงตัวเนี้ย เดี๋ยวว่างๆผมจะมาเล่นเกมนี้ต่อเนาะจะเล่นแบบไดโนเสาร์ดูนะฮะ เกมนี้สนุกใช้ได้แต่ถ้าเล่นตายหลายครั้งอาจจะหัวร้อนนะฮะ อันนี้ผมมา 2,000 เมตรแล้วนะฮะซึ่งที่ตรงนี้จะเป็นเนิน ได้ดาวนะฮะ ม้าลายก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ แบบเริ่มโอ้ยโอ้เฮียโอ้เฮีย โอ้โห ที่ก็แคบ ได้แล้วปลดล็อกนะฮะเป็นหมวกอะไร อ๋อบานาน่า หรือผ้าโพกนะฮะไม่ใช่บานาน่าถุยนะมันกล้วยแบนดาน่านะฮะเป็นผ้าโพกหัวนั่นเองนะฮะ ใส่ซะ โอเค เดี๋ยวจะหาสัตว์อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วผมก็จะเลิก
2 hours later.
ปุ๊บปุ๊บ พอได้ ว้ายไม่มีอะไรเลยโอ้โห รอบสุดท้ายนะฮะถ้าไม่ได้ก็จะกลับไปแล้ว นกกระจอกเทศ ไบซัน ได้ดาวมาหนึ่งอัน กลับมาที่สวนสัตว์นะฮะจับได้หนึ่งตัวเพราะหายากมากก็คือลินซี่นะฮะ ตอนนี้เงินมีประมาณ800เอาละเปิดสวนสัตว์ต่อ คือปั๊มเงินไปเรื่อยๆแล้วก็จะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆมั้ง ต้องดูภารกิจว่าทำอะไรเนี่ย อันนี้คืออัปเกรดซาลาบานแอนิมอล ประมาณ3ครั้ง 200มี60 บาท อันนี้100 Every epic animal epic go ability อ๋อ อันนี้สัตว์แบบว่าสัตว์วิเศษสัตว์ในนิยายเนาะโอเค ก็ขอคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะฮะอาจมีคำหยาบมากก็กราบขออภัยด้วยสำหรับเกม Roded Stampede นะครับ ก็มี map นะฮะ มี map ให้ที่ตอนที่ผมเปิดดูนะ นะครับ map Jurassic Park นะฮะ ก็คือซื้อก่อนได้และเราสามารถเล่น unlock ได้นะฮะ ก็สำหรับใน map Jurassic Park เนี่ยไอ้ Jurassic เนี่ยถุย Park จากไหนวะ Jurassic เนี่ยจะต้องซื้อต่อunlock ที่ป่า jungle หรือป่าระดับ 3 นะฮะโอลิมปัสก็คือจะมีพวกเพกาซัสยูนิคอร์นเนาะถ้าสัตว์ในตำนานอ่ะ ก็จะปลดล็อกภูเขาระดับ 3 unlock Outback unlock Panda นะฮะ เดี๋ยวถ้าผมสามารถปลดล็อกแผนที่ได้ผมจะกลับมาอัดต่อนะครับ วันนี้ผมก็ขอแนะนำเกมนี้นะฮะ อาจจะมีโฆษณาเยอะนิดนึงนะฮะแต่แน่นอนว่าเกมมีโฆษณาเกมเล่นฟรีต้องแฝงโฆษณา แต่เกมนี้น่าจะมีการจ่ายเงินเพื่อปิดบล็อกโฆษณาหรือเปล่าอันนี้ก็ลองไปหาดูนะเพราะว่าผมหาไม่เจอนะครับ ก็ดาวน์โหลดฟรีได้ที่แอป Play Store หรือ iOS Store นะครับ ก็สนุกมากเลยก็เล่นเก็บไปเรื่อยๆนะฮะ อัพระดับอัพกรงสัตว์ขี่ต่างๆ ให้ระดับสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็ขยายเรือไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้เกมดีนะ แล้วก็ปลดล็อกหมวกต่างๆ ในการให้เราใส่นะครับ แต่ผมก็เลือกให้ดูให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วเนาะ วันนี้ผม Puppy Bandicoot ขอจบรีวิวเกมRoded Stampede เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องกับผม และให้มีคลิปใหม่ๆต่อไป ก็อย่าลืม donate ทาง True Wallet ใต้ description ได้เลยนะครับ วันนี้ผม Puppy Bandicoot ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย